เอาจริงๆ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าครีมแบบเซตใหญ่แบบเนี้ยเบิดแล้วค่ะ เบิดสต็อกแล้ว แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเข้ามามื้อใด เพราะว่าหยังติ เซตแบบเนี้ยมันเป็นเซตเหมือนเซตของขวัญแหม แต่มันก็มีติดอยู่นำฉันสองเซตค่ะ อยู่ห้องนี่ล่ะ แล้วก็มีลูกเพจคนหนึ่งทักมาว่าอยากได้ครีมแบบเซตแบบสวยๆ เป็นกล่องแบบนี้ เพื่อสิเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่สาว เอาล่ะบัดนี้ ทีแรกแม่ปุ้งก็บ่อยากใจอ่อนดอก แต่ว่าก็อดบ่ได้ค่ะ ก็เลยบอกว่าโอเค โอเค ซั่นน่ะ สิยอมเสียสละ <laughs> ก็เลยสิส่งไปให้ลูกเพจนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าย้ำเด้อค่ะ เป็นเซตแบบนี้สต็อกเบิดแล้ว ตัดภาพไปที่ทางขอนแก่นเฮาบัดนี้ ว้าย หญิงเอ้ย ฉันอยากสิบอกว่าบักเขียบดกคักดกแน่ โคบคักโคบแน่ค่ะ คือปีนี้แม่ย่าว่าฝนมันมาช้าจังซี่นะ มันก็เพิ่งออกมานี่ ปกติเดือนสิงหาพวกฉันได้กินแล้วเด้ แต่ว่าอันนี้ก็ตั้งว่าเดือนกันยาพุ้นน่ะหญิงจังสิได้กิน แต่ฉันก็กลับบ้านบ่ได้ดอกค่ะ ท้องไข่อ่างลางตอนนี้ <laughs> แต่ว่าแม่ย่าลาวก็บอกว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่รู้ละ แม่สิส่งไปให้กินทั้งสองคน ทั้งน้องสาวก้อนแก้วก้อนคำ ทั้งฉันจังซี่นะ สิส่งไปรษณีย์มา หญิงเอ้ย ความน่ารักของแม่ย่าฉัน ก็ย้อนอยากให้ลูกได้กินนั่นล่ะ หลายคนที่ถามเข้ามาว่าขายบ่ คันอยากซื้อก็ไปเลยค่ะ นนท์เจริญซิตี้ บ้านแม่ย่าฉัน <laughs> หลังจากนั้นแม่ปุ้งก็ย่างหาเข้าครัวค่ะ ไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน อันดับแรกก็หานึ่งข้าวนึ่งน้ำซะก่อน แล้วก็ระลึกได้ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นเอียบปลาขาวซอยไว้ แต่ว่าเอียบไว้แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงหยังเบิดแล้วเด้หญิง ฉันก็คิดว่าสิเอามาทอด แต่นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ อันหมกหม้อซะ ฉันอยากกินแบบว่าหมกใส่ผักอีตู่แล้วผักชีลาวจังซี่แหม บ่ต้องทอดดอก พะนะว่า เอ้า นั่น ฉันก็เลยถามเนาะ เอาเธอ ปลาเธอนี่มันหมกหม้อนี่จั่งใดนี่ เพราะว่าเธอก็เอียบ เธอก็ปรุงเครื่องไว้เบิดแล้วแหม มันสิหมกหม้อแนวใด นางก็บอก โอ้ย สิไปยากอีหยัง เธอก็เอาใส่หม้อแล้วก็หยอดน้ำตำเครื่องใส่นิดหน่อย แต่ว่าปรุงเธอก็อย่าปรุงหลาย เพราะว่าเฮาปรุงแต่ก่อนหน้านี้แล้วมันสิเค็ม ฉันก็เลยบอกว่ามันสิเฮ็ดได้จั่งใดล่ะฮึ ฉันแฮ่งเป็นคนเฮ็ดแนวกินมือหนักอยู่ <laughs> อันดับแรกก็สิเอาบักพริก ตะไคร้ แล้วก็สิเอาหอมแดงนี่ล่ะมาตำรวมกัน หลังจากนั้นก็เตรียมกระทะค่ะ นี่บ่ได้หมกหม้ออีกแล้ว หมกกระทะ แล้วก็เอาปลาลงไปค่ะ จักห้าหกเจ็ดโต เสร็จแล้วก็เอาเครื่องที่เฮาตำไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยผงโมโนนิดนึง แล้วก็สิใส่น้ำปลาร้าส่ำนี่ล่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครก ก็ใส่ส่ำนี่เลย แล้วก็ปิดฝาหม้อรอให้ปลามันสุก แต่ว่าหญิงเอ้ย ฉันอยากสิบอกว่าความล้มเหลวของฉันมื้อนี้ ระหว่างรอแม่นบ่ ก็ไปโทรหาปังปัง โทรหาน้องมิวค่ะ แต่ว่าคาแต่คุยโทรศัพท์กับลูกกับหลานเพิ่นแม่นบ่หญิง กลิ่นหอมกุ้มเกือบไปทางไหม้ค่ะ ฟ้าวแล่นออกมา มันเป็นสีดำๆแล้ว แต่บ่เป็นหยัง เติมน้ำปรุงใหม่ <laughs> แล้วก็ใส่ผักอีตู่ แล้วก็ผักชีลาวลงไปคือเก่า สีก็สิเป็นดำๆแน่เด้อ ให้อภัยฉันแน่ แต่ว่าฉันซิมเบิ่งแล้วมันก็ได้อยู่ รสชาตินี่กลมกล่อม โอ้ย สีสันมันคือจั่งว่าแม่นหมกหม้อปลาตะเพียนขาวนี่ล่ะ คือจั่งมันสิเป็นแบบว่าหมกหม้อปลาแดกปลาร้าจั่งซี้แหม เพราะว่าสีมันดำแฮงเนาะสู <laughs> แต่บ่เป็นหยังค่ะ รสชาติกินได้คือเก่า ก็สิมีความหอมของกระทะนิดนึง มีหมกหม้อปลานิลแล้วก็ยังบ่แล้วค่ะ เฮาสิทอดซี้นให้ก้อนแก้วก้อนคำยำเล่นจักสองสามตอน แต่ว่าแม่ปุ้งคิดอยากหยังว่าติ หญิง ฉันได้กินขั่วแมงกิเหลี่ยม ปาด แมงกิเหลี่ยมตั้งแต่ท้องดินแดนอ่อนๆ ตอนนี้ดินแดนสิออกมาแล้ว ว้าย ตั้งแต่สังใดบุกะยากินได้คือเก่า <laughs> ก็มีน้องคนนี้คอมเมนต์มาบอกฉันว่า พี่ดุจ คำว่าบ่มีเวลา มันกำหนดเวลาที่สิอยู่นำเมียบ่ได้ แต่มันผัดมีเวลาที่สิอยู่นำหมู่นำวงเหล้าได้ ง่ายๆเลยหญิง เอาตรงๆ เอาแบบสาระ เขาเห็นหมู่สำคัญกว่าเธอ ฉะนั้นเธอก็อย่าไปยอม คันมันเป็นแบบนั้นติ มันเห็นหมู่สำคัญกว่าเฮา เฮาก็ต้องอย่ายอมมันค่ะ เฮาก็ต้องเห็นหมู่สำคัญกว่ามันคือกัน <laughs> มึงไปหากินเหล้าแม่นบ่ ว้าย กูก็ไปคือกัน อยากสิบอกเลยว่ากูกับมึงผู้ใดสิไปสุดกว่ากัน ฉันคิดว่าเดาได้ง่ายๆ เลย ผู้ชายแบบนี้มันเห็นเฮาเป็นของตายค่ะ ฉะนั้นเฮาก็คือกัน แฟร์ๆ มันเห็นเฮาเป็นของตาย เฮาก็ต้องเห็นมันเป็นของตายคือกัน โอเค มึงไปกิน กูสิบ่นำ บ่ตาม บ่ทวง บ่ถามมึง แต่กูไป มึงก็ห้ามนำ ห้ามถามกูคือกันนะ สำหรับฉันเด้อ แฟร์ๆ ค่ะ มึงสุดกูก็สุดคือกัน ฉันบ่งึด <laughs> ฉันบอกไว้เลยสำหรับฉันนะ คันบ่คาท้องไข่ดินแดนอ่างลางอยู่นี่นะ โอ้ย ก้อนแก้วก้อนคำนี่กุมขมับแล้วค่ะ ย้านแต่นำส้นฉันปานว่าพู้นแล้ว ฉะนั้นแฟร์ๆ หญิง เธออย่าไปงึด มันเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้คือกัน แล้วอย่ามาเว้ามาอ้างว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันบ่คือกัน มันบ่คือกันหม่องใด มันบ่คือกันแค่มีอวัยวะอันนั้นบ่คือกันแค่นั้นล่ะ นอกนั้นค่ะ มันมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกอย่าง อย่าเด็ดขาด อย่าแม้แต่ใช้คำนี้มาเปรียบเทียบกับฉันเด็ดขาด ใช้กับฉันบ่ได้เลยค่ะ ซุมื้อนี้โลกเท่าเทียมกันแล้ว <laughs> และนี่ค่ะ ขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆ เด้อ ใช้ได้ 2 วันตื่นขึ้นมาหน้านุ่ม ผิวเนียนบักคักเลยเอื้อย เมื่อคืนนอนน้อยตื่นมาหน้าก็ไม่โทรม ฟีลเหมือนผิวผู้ดีราชนิกูล ว่าซั่นว่า บุ้ย ขอบคุณอีหล่าที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเอื้อยแล้วก็กลับมารีวิวเด้อ อยากสิบอกว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาซ่อยให้หน้านุ่ม อิ่มฟู ฉ่ำวาวบักคัก ผู้ใดมีปัญหาเรื่องต่างๆ แบรนด์เอดเอาอยู่ค่ะ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย คันซั้นก็ไปติดต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ กับข้าวมื้อนี้แซ่บบ่แซ่บเธอก็เบิ่งจากหน้าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ถามว่าแซ่บบ่ นางก็บอกว่าแซ่บ แซ่บแบบหอมๆ นะ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าโทษที โทษที ฉันพลาดพลั้งไปแล้ว นี่ล่ะ คันคาแต่ได้จับโทรศัพท์มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่ล่ะหญิงเอ้ย ล้มเหลวบักคักการเฮ็ดแนวกิน แต่ก็อย่า ผู้บ่าวหน้าเอ็นก็กินเบิดคือเก่า เพราะว่าหยังติ หิวข้าวค่ะ